ครูองุ่นมาลิกหรือเธอเป็นดวงดาว สวยสง่าเก่งฉลาดและปราดเปรื่อง เป็นดวงดาวพราวเรืองสยามสมัย ชาติตระกูลการศึกษาเธอก้าวไกล และหัวใจเธอเหนือชั้นเกินพรรณนา ชื่อองุ่นมาลิกเจิดจำรัส เห็นสังคมแจ่มชัดและหาญกล้า เพื่อคนอื่นคือเป้าหมายในชีวา เพื่อคนยากไร้กว่าทุกทางธรรม จากนางแบบแสนเก๋ เท่สูงส่ง มาเดินลงเหยียบดินทุกเช้าค่ำ จากพิมานเรืองรองเป็นทองคำ ลงมาย่ำดินชาวนาศรัทธาแท้ ใครเดือดร้อน ใครลำบากเข้าอุ้มช่วย เอื้ออำนวยเพื่อส่วนรวมหัวใจแม่ ชีวิตเป็นส่วนตัวไม่เหลียวแล มีน้ำตาให้แต่ประชาชน อุทิศที่ตั้งสถาบันปรีดี พื้นดินมีแบ่งบันดาลทานกุศล ตกสวรรค์มาช่วยคนยากจน รือเธอคือดาวหล่นมาจากฟ้า ครูองุ่นมาลิก ทอแสงทองพุ่งพลิกแผ่นเวหา 105 ปียังฉานฉายไม่คลายคลา ยังยืนรักยืนศรัทธาชั่วนิรันดร์ ชมัยภรแสงกระจ่าง ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ ก็ถ้าเราศึกษาประวัติของครูองุ่นเนี่ย เราจะเห็นว่าครูองุ่นเนี่ยเป็นผู้หญิงนะที่เกิดในสมัยก่อน 2475 แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ทันสมัยที่สุด เพราะว่าตอน 2475 ครูองุ่นอายุ 15 ท่านเกิด 2460 พออายุ 15 เนี่ยท่านเห็นหรือท่านได้ยินข่าวเรื่องการปฏิวัติ 2475 แล้ว เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าคนอายุ 15 สมัยก่อนเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงโบราณเนี่ยเขาอาจจะไม่สนใจเรื่องพวกนี้เลย แต่มันเหมือนกับว่ามันเป็นการจุดประกายครั้งแรกให้ครูองุ่น พอหลังจากนั้นเนี่ยครูองุ่นก็ไปเรียนคณะอักษรศาสตร์ 2477 ไปเข้าคณะอักษรศาสตร์ คือเราจะเห็นว่าผู้หญิงสมัยนั้นเนี่ยที่เรียนสูงเนี่ยเรียนมหาวิทยาลัยก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้ว ครูองุ่นก็ถือว่าเป็นผู้หญิงก้าวหน้าที่สุด เป็นผู้หญิงที่เก่งที่สุดนะคะในสมัยนั้น เก่งที่สุดทันสมัยที่สุด แล้วก็ยังสวยที่สุดอีก คือในความเป็นจริงเนี่ย ครูเป็นดาวด้วยนะ ครูเป็นดาวจุฬานะ แล้วก็เป็น คือถ้าใครเคยเห็นเนี่ย เคยเป็นปกนิตยสารหลายครั้ง ผู้หญิงที่มีรูปสวยเนี่ย แล้วก็เก่งฉลาดด้วยเนี่ย เรียนมหาวิทยาลัยด้วยเนี่ย โอกาสที่จะไปเป็นคุณหญิงคุณนายหรือไปทำอะไรที่มันอยู่ในสังคมที่อีกชั้นหนึ่งเนี่ยก็ได้ แต่ครูไม่ใช่คนแบบนั้น ครูมีทัศนะที่เห็นสังคมสำคัญกว่าตัวเอง เห็นคนอื่นสำคัญกว่าเป็นจริงๆแล้วเป็นทัศนะเดียวกับศรีบุรพาเลย คือเป็นคนที่ ทำเพื่อคนอื่นอยู่เสมอ นี่คือครูองุ่นเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราถือว่าเป็นผู้หญิงที่ทันสมัยที่สุดในพศนั้น นะคะมีวิสัยทัศน์ที่ไม่เหมือนใครเลยแล้วครูไม่ได้แค่ว่าเรียนมหาวิทยาลัยอย่างเดียวนะครูยังไปต่อปริญญาโทแล้วครูก็เรียนด้านจิตวิทยาแล้วครูก็กลับมาทำอะไรต่อมีอะไรที่เป็นการทำให้คนอื่น มีความ เขาเรียกอะไรเอื้อเฟื้อดูแลเด็กๆตั้งแต่คนหนุ่มสาวไปจนกระทั่งถึงเด็กตัวเล็กๆมีนิทานละครยายหุ่นอะไรเนี่ยนะคะของ ครูซึ่งทำขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราศึกษาเนี่ยเราจะเห็นว่า ทัศนคติของครูเนี่ยไม่เหมือนผู้หญิงในสมัยนั้นอยู่แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นกับครูทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับครูก็ทำให้ครูประกอบสร้างครูขึ้นมาเป็นผู้หญิงพิเศษคนหนึ่งของสังคมไทย อยากจะใช้คำนี้เลยค่ะว่าเป็นผู้หญิงพิเศษคนหนึ่งของสังคมไทยคนที่เกิด 2460 นะ แล้วปัจจุบันนี้ถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็ 105 ปีนะ
อืมครับ โอเคครับผมแล้วก็ต่อไปเลยนะครับอาจารย์ชมัยภรคิดว่ามีอะไรที่เชื่อมโยงกับครูองุ่น บ้างครับผมโดยส่วนตัว
จริงๆโดยส่วนตัวไม่มีเลยนะคือเพราะว่า
ครับ
ตอนที่ครูมาทำละครหุ่นอยู่ที่ซอยทองหล่อนั้นชมัยภรกำลังโศกตรมอย่างยิ่งกับชีวิตปี 2531 นี่คือเป็นปีที่มีชีวิตที่แย่มากกำลังมีเรื่องมีคดีความแต่ว่าครูเนี่ย 2532 เนี่ย 32 เป็นต้นไปเนี่ยรู้สึกจะมีละครหุ่นมีอะไรกันอยู่ที่สถาบันปรีดีที่ตรงนั้นนะคะ เพราะฉะนั้น
อืม
เราก็จะไม่ได้ยินชื่อครูช่วงนั้นกำลังวุ่นวายแต่ว่าสิ่งพอมาได้ศึกษาประวัติครูที่หลังมาช่วยงานสถาบันปรีดีอะไรในตอนหลังแล้วมาพบว่าครูองุ่นเนี่ยเป็นศิษย์เก่าหรือเป็นพี่อักษรศาสตร์เนี่ยความรู้สึกนะคือรู้สึกว่าอย่างน้อยมันผูกพันกันตรงที่ว่ามีความรักในเรื่องของสายอักษรศาสตร์เหมือนกัน ผูกพันตรงนั้นนะคะชื่นชมครูตรงนั้นแล้วยิ่งมาศึกษาว่าครูเก่งมากนะเก่งมากแล้วก็เป็นผู้หญิงอักษรที่สวยเก่งแล้วก็ทำงานเพื่อสังคมโอ้มันพิเศษกว่าคนอื่นๆเลยเพราะฉะนั้นความผูกพันตรงนี้มันก็เกิดขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยเนื่องจากชมัยภรเป็นคนที่ชอบเขียน ประวัติของคนที่คนสำคัญที่เรารู้สึกศรัทธาอยู่แล้วก็เกิดความรู้สึกศรัทธาครูแล้วมีความคิดว่า เคยคิดว่าอยากเขียนเรื่องของครูมากเลยนะคะแต่ว่าขณะนี้ก็กำลังศึกษาอยู่เนื่องจากว่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไม่เคยเจอตัวครูเลย คือเคยแต่ดูรูปเคยแต่อ่านเคยแต่ฟังอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะต้องใช้เวลานิดนึงไม่เคยได้สัมผัสตัวจริงๆแต่อยากเขียนแล้วรู้สึกว่าเราควรจะบันทึกเรื่องราวเหล่านี้ไว้ให้สังคมไทยได้รับรู้ นะคะเป็นลักษณะสารนิยายอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับผม แล้วก็ ครับผมคิดว่าครูองุ่นนี่มีความร่วมสมัยในปัจจุบันอย่างไรบ้างอะไรเงี้ยครับผม
ถ้าครูองุ่นมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้นะ
ครับ
สมมุติเราไม่นับนะว่าอายุจะต้องเป็น105เนี่ยถ้าครูเป็นผู้หญิงที่เกิดอยู่ในสมัยปัจจุบันเนี้ยครูจะก้าวหน้ามากกว่านี้อีกครูจะยืนอยู่แถวหน้าของผู้หญิงครูจะทำทุกอย่างที่จะทำให้ผู้หญิงไทยมีสถานภาพที่ชัดเจนขึ้นครูคงไม่ปล่อยให้สังคมไทยเต็มไปด้วยเรื่องราวของการ ดูแลตัวเองอย่างเดียวไม่ใช่ผู้หญิงคือตอนนี้เราอาจจะเห็นว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ก็ต้องสนใจเรื่องนี้นะขอสวยของงามอย่างเดียวเนาะแต่ว่าครูองุ่นไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยถ้าเราดูจากลักษณะของครูเนี่ย
อืม
ครูไม่ได้สนใจในเรื่องความงามแม้ว่าครูจะเป็นคนงามแต่ครูสนใจในตัวเองว่าตัวเองจะสามารถทำอะไรให้คนอื่นได้มากน้อยแค่ไหนแล้วถ้าหากว่าเป็นคนที่มีมากเนี่ยก็ต้องให้คนที่มีน้อยอันนี้ครูแสดงชัดเจนมากนะคะครูไปอยู่เชียงใหม่ครูก็ดูแลนักศึกษาที่เชียงใหม่นะครูกลับมาอยู่ที่ซอยทองหล่อครูก็ดูแลเด็กๆที่เรื่องเล่านิทานเรื่องอะไรต่อมีอะไรให้ความสุขกับเด็กๆนะครูไปเรียนจิตวิทยามาครูก็เอาวิชาจิตวิทยาที่ครูไปเรียนปริญญาโทจากอเมริกาเนี่ยมาใช้เพื่อประโยชน์ของสังคมคือมาทำเป็นละครมาทำเป็นนิทานมาเล่ามาพิมพ์นะคะเพื่อที่จะให้สังคมเนี่ยดูแลเด็กๆว่านี่ปัญหาเรื่องจิตวิทยามันเป็นแบบนี้นะถ้าเรามีคนไม่สบายมีคนมีความทุกข์เนี่ยเราจะช่วยเขาได้ยังไงแต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าได้ศึกษาประวัติหรือช่วงชีวิตของครูเนี่ยครูก็เป็นคนมีวินัยเป็นคนเข้มแข็งเป็นคนที่ชัดเจนอ่ะคือชัดเจนเนี่ยไม่ใช่แบบเราเมตตาแล้วเราก็ตามใจหมดทุกอย่างไม่ใช่นะครูไม่ใช่คนแบบนั้นแต่ครูชัดเลยว่าอันนี้ครูไม่ชอบ
อืม
ครูไม่ชอบแล้วมันเบียดเบียนมีหลักการเบียดเบียนอันนี้มากเกินไปเพราะฉะนั้นขอให้ทำแบบนี้ นะนี่จากที่อ่านเนี่ยนะเห็นว่าครูมีอยู่ตอนหนึ่งที่มีเด็กผู้หญิงมาแล้วก็ทำให้ครูเดือดร้อนทำให้ครูรู้สึกว่าครูรู้สึกไม่สบายใจ แล้วครูก็เกิดความเกรงใจแต่ในที่สุดเนี่ยครูก็ตัดสินใจว่าการเกรงใจมากเกินไปเนี่ยมันก็ไม่ถูกใช่ไหมมันก็จะต้องให้รู้ชัดว่าเพราะอะไรจึงต้องทำตัวอีกแบบหนึ่งครูก็พูดเลย อย่างเงี้ยค่ะมันก็ครูก็จัดการได้ อันนี้ก็เลยพออ่านประวัติส่วนนี้แล้วก็รู้สึกว่า อันนี้คือครูองุ่นชัดเจนเข้มแข็งแล้วก็มีวินัยมีอะไรที่คิดว่าตัวเองจัดการได้ทำเลย นะคะ คือถ้าคำถามนี้มันก็จะเป็นคำถามว่าผู้หญิง3ยุคมันจะเป็นลักษณะผู้หญิง3ยุคนะคะคือยุคแรกของครูองุ่นเนี่ยเป็นยุคที่ผู้หญิงยังอาจจะยังไม่มีกฎหมายเรื่องความเท่าเทียมหรืออะไรต่างๆนะคะแล้วก็ผู้หญิงก็ยังอยู่ในโอวาทของพ่อแม่นะสมัยครูองุ่นจริงๆแล้วสามารถคลุมถุงชนได้ด้วยนะคะยังเป็นแบบนั้นแล้วก็มาสมัยกลางเนี่ยสมัยครูเนี่ยก็คือเป็นสมัยของชมัยภรเนี่ยนะคะก็เป็นช่วงที่สังคมครึ่งๆกลางๆเนาะกำลังจะพัฒนาไปกำลังจะก้าวไปกำลังจะแก้หรือแก้กฎหมายแล้วอะไรต่อมีอะไรนะคะแล้วพอมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ยก็เป็นยุคที่มันพัฒนาไปถึงจุดที่เรียกว่าอาจ จะกฎหมายอาจจะค่อนข้างจะแก้ไปมากแล้วนะและในขณะเดียวกันก็รับรู้เรื่องข่าวสารภายนอกมีโลกดิจิตอลอะไรเข้ามาเยอะแยะมากมายมันเป็น3จังหวะนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่มีร่วมกันทั้ง3จังหวะนี้เนี่ยนะคะของความเป็นผู้หญิงก็คือความเป็นตัวเองของผู้หญิงแต่ละยุค นะคะคือถ้าหากว่าผู้หญิงในแต่ละยุคเนี่ย ขาดความเป็นตัวเองเป็นตัวของตัวเองเนี่ยมันก็จะทำให้ไม่สามารถจะยืนอยู่ในสังคมของตัวเองได้ ใช่ไหมถ้าเราเป็นคนรุ่นใหม่เราเป็นคนในยุค สังคมดิจิทัลเนี่ยและเราไม่เป็นตัวของเราเองเนี่ยจิตดิจิทัลว่ายังไงเราก็ไปด้วยแล้วก็เอียงกระเทเล่ไปมันก็ไปหมดใช่ไหมคะเช่นเดียวกันนะเราอยู่ยุคกลาง เอ็นไปทางซ้ายทีเอ็นไปทางขวาทีมันก็ไปไม่รอดเหมือนกันสมัยครูองุ่นก็เหมือนกันถ้าครูองุ่นยอมที่จะอยู่ภายใต้ระบบประเพณีอะไรบางอย่างที่มันบีบคั้นผู้หญิงไว้ในสมัยนั้นเนี่ยครูองุ่นก็จะไม่ได้อยู่ได้แบบอย่างที่ครูองุ่นเป็น นะครูองุ่น มีที่เขาเรียกอะไรมีความสามารถในการจัดการชีวิตนะคะแล้วก็ยืนยันมั่นคงในสิ่งที่ตัวเองทำอยากทำให้คนอื่นก็ทำไม่ได้แต่งงานหรือแต่งงานแล้วไม่แต่อย่าไปหรืออะไรของครูครูก็ทำได้ชัดเจนนะคะเป็นตัวของตัวเองกันทุกยุคเพราะฉะนั้นไอ้ความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากความมีหลักการชัดเจนมีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็สามารถที่จะจัดการบริหารตัวเองในแต่ละยุคสมัยได้ นะคะอันนี้ก็เป็นแล้วแต่ใครยุคใครนะใครมีสิ่งแวดล้อมเป็นยังไงก็จัดการไปครูก็สามารถทำได้นะคะคนถ้าอยู่ในช่วงกลางอย่างชมัยภรถ้าจัดการได้ก็จัดการไปคนรุ่นใหม่ก็ต้องจัดการไปแต่เราต้องจัดการตามสภาพแวดล้อมของเรา นะคะ
ความแตกต่างของเจเนอเรชันทำให้เห็นความผลิงามทางความคิดในมิติต่างๆอย่างไรบ้างครับ
ความแตกต่างของ generation ก็หมายความว่าการที่เรามีคนแก่กับคนอายุน้อยอยู่ด้วยกันเนี่ยมันทำให้เกิดการผลิงามทางความคิดอย่างไรถูกไหมคะก็คือถ้าหากว่าเราทำความเข้าใจ
อืม
คนแต่ละ generation เนี่ยทำความเข้าใจคน generation อื่น คือถ้าเราเป็นเด็กเนี่ยเราทำความเข้าใจผู้ใหญ่สักหน่อยนึงคือเรารู้จักตัวเราเองดีอยู่แล้วเราก็ต้องทำความเข้าใจ generation เหนือเราขึ้นไปด้วยว่าทำไมเขาคิดอย่างนั้นทำไมเขาเป็นอย่างนั้นถ้าเราทำความเข้าใจแล้วเราศึกษาด้วยนะเราศึกษาให้ลึกซึ้งค้นคว้าให้ชัดเจนเราก็จะไม่รู้สึกอึดอัดกับสิ่งที่เกิดขึ้นเราก็จะไม่มองเห็นช่องว่างกลายเป็นความทุกข์ทรมานหรือเราไม่มองเห็นช่องว่างเป็นสิ่งที่ไม่ดีงามที่เกิดขึ้นหรือเป็นความน่าเกลียดน่าชัง เราก็จะเข้าใจมัน ไอ้การที่เรามีช่องว่างแล้วเราทำความเข้าใจได้เนี่ยมันสุดยอด นะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าชมัยภรเนี่ยอยู่ทันได้ไปคุยกับคุณครูองุ่นเงี้ยแล้วคุณครูองุ่นเกิดพูดอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งมันเป็นเรื่องยุคของครูองุ่นเนี่ยแล้วชมัยภรทำความเข้าใจเรื่องนั้นแล้วเข้าใจได้ แล้วมองเห็นสภาพสมัยของครูองุ่นชัดเจนปัญหามันก็ไม่เกิดถูกไหมคะมันก็เกิด การเมื่อปัญหาไม่เกิดมันก็เกิดการผลิตงามได้มันเกิดมิติใหม่ๆได้ในการที่คิดร่วมกัน คือถ้าเราไม่มีช่องว่างระหว่างกันเนี่ยโอกาสที่เราจะมาตกลงมาคิดมาทำความเข้าใจมาสนทนากันก็จะเกิดขึ้น คนหลายๆเจเนอเรชันเนี่ยอยู่ร่วมกันได้ นะคะสนทนากันได้เกิดเป็นสุนทรียะสนทนาได้เพราะว่าสุนทรียะสนทนาก็คือว่าเราสามารถเอาตัวความคิดที่เรามีเนี่ย มาวางแบออกมาแล้วคุยกัน นี่มันคืออะไรนี่มันคืออะไรนี่มันคืออะไรสังคมกำลังเกิดอะไรขึ้นเราทำความเข้าใจมันเกิดอย่างนี้เพราะอะไรแล้วทำไมสมัยก่อนไม่มีเห็นไหมฮะพอเราทำความเข้าใจได้แล้วเราก็จะเปรียบเทียบมันไปได้เรื่อยๆแล้วมันก็เกิดมิติใหม่ๆขึ้นมาทางความคิดถ้าเรายอมรับว่าอ๋อโลกดิจิตอลมันเป็นแบบนี้เองเนาะเข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมมันรวดเร็วขนาดนี้อ๋อเพราะเขาเป็นคนรุ่นใหม่แล้วทำไมเราถึงช้าขนาดนี้อ๋อเพราะเราเป็นคนรุ่นเก่าเห็นไหมคะมิติใหม่ๆมันก็เกิดขึ้นได้ความรักมันก็เกิดขึ้นได้ความเข้าใจกันมันก็จะทำให้สังคมสงบอันนี้ก็เป็นคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้นะคะตอนนี้ที่เราเกิดปัญหาในสังคมมากๆเนี่ยก็เพราะว่าเราไม่มีใครสนทนากันเลย เราไม่ฟังกันเลยเราสนทนาข้างเดียวตลอด คนหนึ่งพูดแล้วก็ด่าเสร็จสะบัดไปเลยนะหรือว่าผู้ใหญ่ก็โกรธแล้วก็ไม่พูดเลยอย่างเงี้ยมันคือสนทนาข้างเดียวทำอย่างไรจึงจะให้คนที่มีเจเนอเรชันต่างกันสนทนากันได้ ชัดเจน
บริบททางสังคมมีส่วนทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของผู้หญิงอย่างไร
มันต้องมีอยู่แล้วอะเพราะว่ามนุษย์กับสังคมเนี่ยมันสัมพันธ์กันมันเป็นไปไม่ได้เลยที่มันเกิดอะไรขึ้นในสังคมแล้วผู้หญิงจะไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะผู้หญิงก็เป็นมนุษย์คนนึงถูกไหมเมื่อเป็นมนุษย์คนนึงแล้วต้องรู้สึกเนี่ยถ้ามันเกิดบริบททางสังคมขึ้นมาเนี่ยสมมุติว่ามีเคสขึ้นมาเคสใหญ่เลยว่า มีผู้หญิงคนนึงนะ ถูกผู้ชาย ปฏิเสธการแต่งงานแล้วไปฆ่าตัวตายสมมุตินะแล้วก็เกิดขึ้นซ้ำๆๆจนกลายเป็นบริบททางสังคมซึ่งมันมาส่งผลกระทบต่อตัวผู้หญิงโดยตรงเนี่ยผู้หญิงจะนั่งนิ่งๆอยู่ไม่ได้ ใช่ไหมคะมันต้องเกี่ยวข้องกันอยู่แล้วเราไม่สามารถจะอยู่เฉยๆได้อะไรที่มันเกิดขึ้นมันก็กระเพื่อมมาถึงเราได้มันก็เหมือนเราโยนก้อนหินลงไปในน้ำอ่ะ มันเป็นวงกระเพื่อมมาเราก็เห็นแล้ววงมันไปมันใหญ่ขนาดไหนนะคะไอ้ก้อนหินก้อนนั้นตกลงไปในน้ำเหมือนกันมันเป็นลักษณะเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นไม่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราก็ต้องรู้สึกรู้สา ทีนี้ผู้หญิงจะเกี่ยวข้องกับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมอย่างมีประสิทธิภาพอย่างไรคือหมายความว่าก็ต้องพิจารณาด้วยตัวเองว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นอันนั้นเนี่ยมันเกี่ยวตรงไหนปมมันอยู่ตรงไหนปัญหามันอยู่ตรงไหนแล้วกระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันควรจะทำยังไงถ้าเราทำด้วยตัวเราเองคนเดียวไม่ได้และเราอยากจะทำร่วมกับใครกับองค์กรไหนอย่างไรก็ต้องคิดนะคะมันเป็นเรื่องที่ต้องจัดการมันต้องอาศัยความเข้าใจชีวิตความสามารถในการจัดการนะแล้วก็ความ หลักการที่ชัดเจนของตัวเองด้วย นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ คือมันเป็นเรื่องยากอะบริบททางสังคมกับผู้หญิงกับการเคลื่อนไหวกับอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยสมัยเนี้ยผู้หญิงก็คงทำคือเชื่อว่าถ้าเหตุอะไรก็ตามที่มันแรงๆไปเกิดขึ้นในสมัยครูองุ่นครูองุ่นก็ทำเอายกตัวอย่างง่ายๆถ้าเทียบกับครูองุ่นนะสมัยที่ครูองุ่นถูกจับเนี่ย นะตอนที่ถูกจับที่อยู่เชียงใหม่แล้วตำรวจมาซักมาถามมาอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมครูองุ่นก็แสดงออกอย่างชัดเจนครูก็ยืนยันคือนั่นแหละคือบริบทของสังคมในสมัย6 ตุลาซึ่งมันมากระทบต่อครูโดยตรงแล้วครูอาจจะปิดสวนอัญญาไปครูก็ย้ายมาอยู่ที่ซอยทองหล่อก็ไม่เป็นไรแต่ครูก็ยังดำเนินชีวิตของครูต่อไปและครูก็เข้าใจชัดเจนนะ ครูก็ไม่ ใช้คำว่าไม่ยี่หระก็ได้ครูไม่กลัว ครูไม่กลัวครูแสดงเลยเพราะครูไม่ได้ทำอะไรผิดเห็นไหมคะตัวเองมีหลักการชัดเจนเพราะฉะนั้นไม่ว่าบริบทสังคมมันจะเปลี่ยนไปยังไงตัวเราก็ต้องสามารถไปยืนอยู่ตำแหน่งไหนก็ได้ที่เราคิดว่ามันชัดเจนและเป็นประโยชน์